สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่การวิเคราะห์แนวโน้มรายสัปดาห์ Weekly Market Outlook ประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สัปดาห์นี้มาฝากด้วยกัน สาม คู่นะครับ นั่นก็คือทองคำ จี ยู แล้วก็ Bitcoin แต่ละคู่จะมีจุดเข้าเทรดอยู่ตรงไหนนะครับ กลยุทธ์จะเป็นยังไง เหตุผลคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันที่คู่ทองคำคู่แรกนะครับ ทองคำเนี่ยต้องบอกว่าอาการเนี่ยเข้าสู่การไซด์เวย์ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว วีคนี้จริงๆก็ค่อนข้างดูยากนะครับว่าจะขึ้นหรือลงก่อนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าอยู่ในกรอบนะครับไซด์เวย์อย่างเงี้ยก็ถ้าใครนะครับพอจะ ใช้คำว่าไงดีไม่รีบนะก็ก็ยังไม่ต้องเข้าก็ได้ครับเว้นไปก่อนนะเพราะว่าทองค่อนข้างไซด์เวย์ พอสมควรเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะที่ยังอยากจะเล่นก็อาจจะพิจารณาแบบนี้ได้ครับก็คือ อันนี้เป็นกรอบ sideway กรอบแรกนะครับกรอบที่หนึ่งทีนี้ถ้าเกิดเขาหลุดด้านใดด้านหนึ่งไปแล้วเนี่ย ก็จะมีโอกาสนะครับให้เราเล่นนะครับรอ buy หรือรอ sell ด้านบนกับด้านล่างอีกทีได้ หลังจากหลุดกรอบ sideway นะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่า จริงๆเดิมทีแล้วเนี่ย ที่เคยวิเคราะห์ไว้นะครับกรอบ sideway ช่วงนี้ นะครับเป็นกรอบ sideway แคบแต่จริงๆมีกรอบ sideway กว้างนะครับที่รออยู่อีกชั้นหนึ่ง นะครับเพียงแต่ว่าการสวิงกว้างๆแบบนี้นะครับยังไปไม่ถึง นะครับเป็นแค่การสวิงแคบๆ ก่อนนั่นเองนะครับการสวิงแคบๆอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นการหลุดกรอบสวิงแคบๆก็จะมีโอกาสไปสวิงกรอบกว้างๆแทน นะครับดังนั้นแล้วนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเราถึง มองได้ทั้งหน้า buy และหน้า sell นะเพราะว่ายังเชื่อว่ากราฟจะยังคงสวิงไปเรื่อยๆนะครับเพราะยังไม่ได้เลือกเทรนชัดเจนนะ ทีนี้ถ้าเกิดนะครับใครที่มอง buy ก็เหตุผลนะครับตัว trend line ตรงนี้นะครับราคาได้เบรกขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนแล้วก็ sideway เนาะไม่ยอมไปไหน ครับโอกาสเนี่ยก็คือ เราอาจจะไม่ได้มองตัว low เดิมแล้วนะครับที่หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเสี่ยงทะลุสูงมากแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะมารอนี่เลยครับด้านล่างถ้าใครจะ buy มารอหนึ่งเจ็ดสี่ห้าจนถึงหนึ่งเจ็ดสองสองนะครับที่โซนด้านล่างนี้เลย สำหรับการ เอส แอล ก็ ให้เป็นราคาเดียวกันเลยนะหลุดหนึ่งเจ็ดสองสอง เอส แอล ทันที นะครับ อันนี้ คือสำหรับคนที่อยากเล่น buy นะครับรอราคาลงมานะ แล้วหาจังหวะค่อย buy ขึ้นไปครับ สำหรับฝั่ง sell ฝั่ง sell เนี่ยก็ครับเรามี แนวรับแนวต้านเดิมในอดีตรออยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย ดังนั้นนะครับฝั่ง sell เหตุผลไม่ยากครับ ขึ้นมาทดสอบแนวรับแนวต้านในอดีตอีกรอบ นะครับ มีโอกาสลงได้นะที่แนว หนึ่งแปดเก้าศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เอส แอล อยู่ที่ หนึ่งเก้า สองศูนย์ แหละนะ อันนี้ก็เป็นสำหรับ sell zone ที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงมี sell zone ที่สองด้วย เนื่องจากว่าถ้าเขาทะลุโซนที่หนึ่งเนี่ยแปลว่า ตัวทองคำอยากจะไปทดสอบ high เดิมนะครับ ที่เคยทำไว้ประมาณช่วงเดือนเมษายน ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าทะลุขึ้นไป รอดูที่ sell zone ที่สองนะครับ หนึ่งเก้าหกสี่ จนถึง หนึ่งเก้าเก้าสอง เอส แอล ที่ หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ อันนี้เป็นสองโซนหน้า sell นะ ก็เหตุผลแรกของโซนที่หนึ่งคือแนวรับแนวต้านนะครับในอดีต โซนที่สองนี้เป็นจุดศูนย์ศูนย์เดิมนะครับ ที่ราคาไป test ถ้าไม่ผ่านก็ลงมา อันนี้จบกันไปสำหรับทองคำนะครับ ต่อมา จี ยู คู่ จี ยู ก็แน่นอนนะครับ ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเทรนลงเนาะ ทีนี้ การลงมาแรงๆนะครับ ในช่วงตรงนี้เนี่ย ก็ ทำให้นะครับเรามองว่าโอเค ยังไงขา sell น่าจะยังคง ยังอยู่นะครับ แรง sell น่าจะยังมี เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ เราจะรอราคาย้อนขึ้นมาครับที่แนวมา หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสองสี่สองเก้าสาม จนถึง หนึ่งจุดสองห้าห้าแปดห้า นะครับ ที่โซนนี้นะ ซึ่งก็เป็น แนวรับแนวต้านเดิมในอดีตนะครับแถวๆนี้ นะครับ เป็นแนวรับแนวต้านเนาะแถวๆนี้ รอราคาขึ้นมานะครับ ไม่ผ่านมีสัญญาณกลับตัวก็ค่อย sell ลงมา เอส แอล อยู่ที่ หนึ่งจุดสองหกศูนย์สองสอง นะครับ ที พี อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสองศูนย์เจ็ดสอง แค่นี้เลยนะครับสำหรับ จี ยู ง่ายๆนะ เพราะว่าดูง่ายๆแล้วว่าเป็นเทรนลง ก็เลยรอ sell ตามเทรนนะครับ สุดท้ายคู่ Bitcoin เอ่อ Bitcoin Bitcoin บางคนมองว่าจะไปถึง หมื่น นะครับ บางคนก็มองว่าไป หมื่นสองพัน แล้วค่อยเด้งกลับขึ้นมานะ ก็ไม่ผิดครับที่จะมองว่าจะลงไปถึง ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ แต่ว่าช่วงก่อนที่จะ ลงไปถึงตรงนั้นเนี่ย อาจจะมีจังหวะให้เล่นเด้งทำกำไรฝั่งบายได้สักนิดนึงก่อนนะครับ ก็นั่นคือเหตุผลนะครับว่าทำไม เอ๊ะ กราฟมันลง ทำไมเราถึงให้บายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันลงมาที่ โซนที่มีนัยสำคัญค่อนข้างมากแล้วนะครับ เพราะงั้นถ้าเรามาไล่ sell ต่อช่วงราคาต่ำกว่า สองหมื่น ลงมาเนี่ย ค่อนข้างอันตรายนะครับ ราคาต่ำกว่า สองหมื่น ลงมาแล้วเนี่ย ควร ควรเริ่มพิจารณา buy ได้ละ แต่ว่าจะ buy ตอนไหนยังไงอันนี้ต้องดูอีกที โอเค สำหรับแผนใน week นี้นะครับของตัว Bitcoin ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราจะรอให้ราคา ย้อนกลับลงมา ที่แนวประมาณ หนึ่งเก้าสี่แปด หนึ่งเก้าสี่แปดหนึ่ง จนถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเก้า โซนนี้นะครับ แล้วก็รอราคาเด้งกลับขึ้นไป ทีนี้ ถ้าเขาจะลงมาแรง อีกนิดหนึ่งนะครับ อาจจะลงมาได้ถึง หนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ เลย แล้วค่อยเด้งขึ้นไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าหลุด หนึ่งเก้า หนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ เมื่อไหร่ เอส แอล ทันทีนะครับ เนื่องจาก เทรนลงเนาะ ถ้าเรา buy สวนอย่างเงี้ย เราต้องมีวินัยนะครับในการ เอส แอล ส่วน ที พี อยู่ที่นะครับบริเวณนะ ให้เป็นบริเวณแล้วกัน อยู่ที่ บริเวณ สองห้าสองหกหก จนถึง สองหกแปดห้าสี่ นะครับ บริเวณนี้ อันนี้ก็จบกันไปนะครับสำหรับ สาม คู่สัปดาห์นี้ทอง จี ยู และ Bitcoin ที่เอามาฝากกัน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเรานะครับ และเดี๋ยวติดตามกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ